หากครอบครัวคุณมีผู้ป่วยเรื้อรัง โปรดฟังทางนี้ครับว่าวิธีที่จะบอกเนี่ยคุณจะอยู่กับผู้ป่วยเรื้อรังได้โดยที่จิตใจคุณสงบสุขครับ สั้นๆฟังแล้วจิตจะสงบทั้งๆที่อยู่ดูแลผู้ป่วยเรื้อรังครับ ทุกวันนี้ผู้ป่วยเรื้อรังก็เยอะนะครับ ยิ่งวงการแพทย์เจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยที่เรื้อรัง ผู้ป่วยติดเตียง แล้วมีชีวิตอยู่ได้นานนั้นเยอะขึ้นครับ แต่ว่าสิ่งที่พบก็คือญาติมีความเครียดครับ ผมเองอยู่ในวงการสุขภาพจิตมา 30 ปีนะครับ พบความเครียดของญาติในการดูแลลูกที่เป็นออทิสติก ลูกที่สมาธิสั้น พ่อแม่ดูแลลูกที่ป่วยทางด้านสุขภาพจิต ลูกที่ดูแลพ่อแม่ที่ป่วยด้านสุขภาพจิต เป็นเรื่องที่เครียดมากๆ บางคนเนี่ยถึงกับร้องไห้นะครับ เมื่อมีญาติป่วยเรื้อรังอยู่ในบ้านเนี่ย บางคนนะครับ พ่อแม่ป่วยเรื้อรังอยู่ ลูกต้องลาออกจากงานมาดูแลพ่อแม่ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อย่างนี้ก็มีครับ ป่วยเรื้อรังทำให้คนในครอบครัวเครียด และคนในครอบครัวก็เครียดด้วย วิธีการที่เราจะคลายเครียดจากการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังนั้น จะทำยังไงครับ มีชุดของวิธีคิดอยู่หลายข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อ1ครับ ยอมรับปรับตัวและอยู่ร่วมครับ เราต้องยอมรับและปรับตัวและอยู่ร่วมกันครับ ยอมรับก่อนว่าบัดนี้บ้านของเราครอบครัวของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเรามีลูกที่ป่วยด้วยโรคออทิสติก เรามีแม่ที่เป็นอัมพฤกษ์ เรามีพ่อที่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ เรามีคนในครอบครัวที่ป่วยด้วยโรค สมองอักเสบ เรามีคนในครอบครัวที่ป่วยด้วยโรคหัวใจต่างๆนานาครับ เบื้องต้นต้องยอมรับก่อนครับ ยอมรับแล้วปรับตัวแล้วจะอยู่ร่วมกันนะครับ ยอมรับแล้วปรับตัวนำมาสู่ข้อ2ครับ เรียนรู้ในการที่จะดูแลรักษาครับ เรียนรู้ในการจะดูแลรักษานี่สำคัญมากนะครับ อย่างเช่นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยญาติต้องดูแลเรียนรู้ที่จะดูแลที่จะให้รับประทานยาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับ ผู้ป่วยติด HIV ก็ต้องเรียนรู้ร่วมกันและดูแลที่จะรับประทานยาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผู้ป่วยโรคหัวใจไขมันความดันเบาหวานก็ต้องรับประทานยาสม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้อยู่ร่วมแล้วรู้วิธีที่จะรักษาดูแลร่วมกันนั้นจึงสำคัญอย่างยิ่งยวดที่จะช่วยลดความเครียดทำให้ญาติของเราที่เจ็บป่วยเนี่ยไม่ทรุดลงไปนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยนะครับ หากขาดยาเนี่ยอาการจะกำเริบเลยนะครับ พออาการกำเริบปุ๊บเนี่ยอยู่ในชุมชนกว่าจะพามาโรงพยาบาลได้เนี่ยญาติต้องโทรศัพท์ต้องขอตำรวจนำส่งญาติเครียดมากเราเห็นแล้วเราสงสารญาติมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ร่วมกันที่สำคัญคือบอกให้ญาติ ดูแลเรื่องทานยาแม้กระทั่งชุมชนก็ช่วยดูแลได้ อย่างเช่นผู้ป่วยจิตเวชคนหนึ่งนะครับเขาอยู่คนเดียวครับ ปรากฏว่าคนที่ดูแลแล้วเตือนให้รับประทานยาสม่ำเสมอคือร้านขายก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านครับเป็นผู้ป่วยจิตเวชไม่มีงานทำก็จึงไปอยู่ใกล้บ้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับแล้วก็ช่วยเขาล้างจานขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็เอายาให้รับประทานแก้ปัญหาไปได้เลยครับเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าเพ่นพ่านอยู่ในหมู่บ้านก้าวร้าวต่างๆนานาพอมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นคนเอายาให้ทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยเขาไม่มาแอดมิทที่โรงพยาบาลอีกเลยครับนั่นเห็นไหมครับว่าดูแลกันได้แล้วชุมชนก็ลดความเครียดด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมแล้วก็รู้วิธีรักษาที่จะดูแลร่วมกันแล้วจะคลายเครียดนะครับต่อมาข้อนี้ก็สำคัญนะครับหาสายสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนครับไม่ว่าป่วยด้วยโรคอะไรปัจจุบันเนี่ยมีสมาคมชมรมโรคนั้นๆครับ ทั้งผู้ป่วยทั้งญาติก็ไปร่วมสมาคมชมรมนั้นได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยก็จะมีชมรมสารสัมพันธ์ผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลสวนปรุงทั้งญาติทั้งผู้ป่วยก็มาสมาคมกันได้แล้วก็เรียกเปลี่ยนความรู้ความคิดในการดูแลร่วมกันนะครับและโรคอื่นๆด้วยไขมันความดันเบาหวานสารพัดนะครับก็มีสายสัมพันธ์เกื้อหนุนคือกลุ่มคนที่ป่วยด้วยโรคเดียวกันและร่วมทั้งสมาคมชมรมสโมสรอื่นๆที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการดูแลในโรคนั้นๆด้วยนะครับอย่าอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะครับเมื่อมีสายสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนแล้วเราจะคลายเครียดไปได้เยอะจริงๆครับเพราะฉะนั้นหาสายสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนนะครับ ต่อมาข้อ4นี้สำคัญมากนะครับคิดว่าเราได้มีโอกาสทำบุญครับ การมีญาติป่วยอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็ได้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากนะครับท่านลองนึกดูสิครับว่าแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาดูแลเอาใหม่ <coughs> ต่อมาข้อ4นะครับคิดว่าทำบุญครับ การมีผู้ป่วยเรื้อรังอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วได้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยถือว่าได้มีโอกาสทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับดูแลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยให้มีอาการดีขึ้นให้เขาหายไข้หายป่วยเนี่ยเป็นบุญมากนะครับคนสองคนอยู่ในครอบครัวก็ดูกันได้ครับท่านลองนึกถึงแพทย์พยาบาลที่โรงพยาบาลสิครับเขาดูแลคนไข้ทีหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยถือว่าทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับนอกจากนั้นหากท่านเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับวิธีทำบุญ1ใน10วิธีของบุญกิริยาวัตถุ10คือเวยาวัจจมัยครับเวยาวัจจมัยคือการขวนขวายรับใช้ดูแลผู้อื่นถือเป็นบุญยิ่งเพราะฉะนั้นเมื่อครอบครัวมีคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราจะต้องดูแลเนี่ยก็ถือว่าเราได้ทำบุญไงครับทุกครั้งที่เราดูแล เราอุ้ม เราลุก เรานั่ง เราป้อนข้าว เราป้อนยา นั่นคือเรากำลังทำบุญที่เรียกว่าเวยาวัจจมัย คือการดูแลขวนขวายรับใช้ผู้อื่น ถือเป็นบุญยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองว่าเป็นบุญนะครับ อย่ามองว่าเป็นภาระนะครับ มองว่าเป็นบุญแล้วเราก็จะได้บุญจิตใจเราก็จะอิ่มเอิบเบิกบาน วันวันหนึ่งไม่ได้ไปทำบุญนอกบ้าน ก็ขอให้รู้ว่าการดูแลญาติที่ป่วยเรื้อรังอยู่ในบ้านนั่นแหละคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ ย้ำนะครับว่าอย่าดูแลอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่าขนาดพยาบาลเขายังแบ่งเวรเช้าบ่ายดึก ดูแลคนไข้ทีละ 8 ชั่วโมงเลยครับ ดังนั้นการมีคนไข้เรื้อรังอยู่ในบ้านในครอบครัวเรา แล้วเราต้องดูแล 24 ชั่วโมงเนี่ยท่านจะเบิร์นเอาท์นะครับ ท่านจะหมดไฟในการดูแลนะฮะท่านต้องมีคนผลัดเปลี่ยนครับ เป็นคนในครอบครัวในเครือญาติ หรือถ้าพอมีกำลังหน่อยก็จ้างลูกจ้างมาช่วยดูแลได้ครับ ต้องผลัดเปลี่ยนกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอเรามีผู้ป่วยเรื้อรังอยู่ในบ้าน ท่านก็หาเวลาดูแลตัวเองในการคลายเครียดคือ 1 ผลัดเปลี่ยนนะครับ ข้อ 2 ออกนอกบ้าน ออกกำลังกายทำกิจกรรมนันทนาการที่ตัวเองชอบดูหนังฟังเพลงร้องเพลงปั่นจักรยานอะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับ ต่อมาข้อ 3 ครับ หาที่ระบายอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่เครียดให้คนอื่นฟัง เราก็จะหายเครียดได้ด้วย ต่อมาหาเวลาทำสมาธิของตัวเองนะครับ ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก ดูลมเข้าดูลมออกก่อนนอนทุกคืน คืนละ 15 นาที ก็จะช่วยให้คลายเครียดได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านต้องดูแลผู้ป่วยเรื้อรังอยู่ในครอบครัว และท่านสามารถปฏิบัติได้ทั้ง 5 ข้อตามที่อาจารย์แดง Wuttipong ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยสามารถจะลดความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ กรุณาบอกต่อและส่งต่อให้กับผู้คนเยอะแยะมากมาย เพื่อให้ทุกๆคนได้คลายเครียดร่วมกันด้วยนะครับ กรุณากด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ